สวัสดีค่ะ วันนี้ มาดูดวงกับหมอนิดบริสเบนนะเจ้าค่ะ ปีนี้หมอนิดกลับมาแล้ว มาทำหน้าที่มาดูดวง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส เริ่มต้นปีใหม่นี้หมอนิดขอเริ่มต้นด้วยวันพฤหัสที่เก้า สองห้าหกแปด หมอนิดจะเปิดดวงให้ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามหมอนิดมายาวนานนะเจ้าคะ อันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ทุกรอบทุกปีทุกพศ ขอให้ท่านได้อธิษฐานจิต ขอให้ดวงชะตาของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสทุกรอบทุกปีทุกพศขอให้ออกมาที่ถูกที่ตรงทุกๆเรื่องราวงานเงินสุขภาพโชคลาภทรัพย์สินนะเจ้าคะ สาธุสาธุ ค่ะ วันนี้เรามามามาดูดวงสำหรับคนที่ เกิดวัน พฤหัสนะเจ้าค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสปีนี้ ดวงจะโชคดีมีชัย จะมีโชคลาภ จะมีชื่อเสียง จะประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องธุรกิจการงานการเงินนะเจ้าค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้หญิงนี่ก็จะได้ของมีค่าได้ของถูกใจ เกี่ยวกับแก้วแหวนเงินทองอัญมณี ถ้าสำหรับผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็อาจจะได้เกี่ยวกับพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกของเก่าแก่อะไรประมาณนั้นนะเจ้าค่ะ แล้วก็มาเรื่องธุรกิจการงาน คนที่เกิดวันพฤหัสนี้ ปีนี้ถือว่าโชคดี เรื่องงานกับเรื่องความรักอ่ะ งานดี ความรักดี ดีดูดดี ปีนี้จะโชคดีไปด้วยกันนะเจ้าค่ะ เออแต่เรื่องงานอ่ะมันก็อาจจะมีข้อเอ่อ ความขัดแย้งบ้าง แต่ในดีมีเสียในเสียมีดีก็คือบอกได้เลยว่าห้ามมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่มันไปเป็นประเด็น มีข้อขัดแย้ง มีข้อแม้อะไรเงี้ย มันจะก้าวผ่านไปได้ จะมีการตกลง จะมีการเจรจา จะเป็นผลดีก้าวผ่านได้ค่ะ ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปเครียดค่ะ ก็คือเรื่องงานผ่านได้ <coughs> เอ่อแล้วโดยเฉพาะคนวันพฤหัสเนี่ย จะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน อาจจะได้เงินก้อนโตด้วยนะเจ้าค่ะ ถามว่าเงินก้อนโตนี่มาจากไหน เงินก้อนโตนี้ก็คือบอกได้เลยว่าอาจจะเกี่ยวกับดวงค้าน้ำลาย เอ่อนายหน้า หรือ เอ่อนายหน้าซื้อมาขายไป หรือ เอ่อ เกี่ยวกับพวก อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดวงของคนพฤหัสปีนี้มันจะมาแบบเหมือนเขาเรียกว่า หนักๆอ่ะก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะได้เงินแบบก้อนใหญ่ๆของใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นนะเจ้าค่ะอืมเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนี่ยโชคลาภไม่ให้เอากับผู้หญิงผิวขาวบางขาวท้วมจะเป็นคนนำโชคลาภมาให้นะเจ้าค่ะก็คือเกี่ยวกับโชคลาภสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก็คือเลข หนึ่งห้าเก้า หนึ่งแปดเก้า สี่สองสองสี่ไม่ว่าเลขรถเลขบ้านเลขอะไรก็แล้วแต่เลขมือถืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่เลขนำโชคบุคคลวันพฤหัสเนี่ย ถ้า เอ่อ ที่ได้เลขเนี้ยจะนำโชคลาภความสุขความสำเร็จมาให้ถ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่โอกาสจะถูกรางวัลโอกาสจะเข้ารางวัลสูงนะเจ้าคะก็ขอ ยินดีกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะก็ดวงดีก็ไม่เท่าเราดีนะคะดวงตกก็ไม่เท่าเราจิตตกก็คืออะไรก็แล้วแต่ดวงก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรเต็มร้อยนะเจ้าคะขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสเอ่อโชคดีร่ำรวยมีความสุข เฮงเฮงรวยรวยไม่เจ็บไม่จนกินใช้ไม่หมดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะสาธุสาธุค่ะสวัสดีค่ะ